วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตัวกับผู้ป่วยที่มีภาวะกระดูกสันหลังยุบจากโรคกระดูกพรุนนะคะ ว่าถ้าผู้ป่วยที่มีภาวะนี้แล้วเราจะสามารถดูแลและปฏิบัติตัวได้อย่างไรค่ะ และในวันนี้เรามีพยาบาลวิชาชีพที่ท่านทำงานและท่านได้ดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้โดยตรง ท่านจะมาแนะนำวิธีปฏิบัติตัวที่ถูกต้องและก็เหมาะสม เพื่อให้ท่านได้ใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ และไม่เกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาค่ะ ขอเรียนเชิญคุณกาญจนาหาญเวทย์ขอเชิญค่ะ
คำแนะนำสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะกระดูกสันหลังยุบตัวจากโรคกระดูกพรุน ข้อหนึ่งนะคะ หลีกเลี่ยงการก้มตัวหรืองอตัวที่มากเกินไป รวมถึงการไม่บิดตัวอย่างรวดเร็ว ข้อสอง ระวังเรื่องการล้มและลดปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการล้ม เพราะอาจทำให้กระดูกสันหลังยุบตัวซ้ำได้ ข้อสาม ควรเดินออกกำลังกาย หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายที่มีแรงกระแทก ข้อสี่ งดสูบบุหรี่ เนื่องจากมีผลต่อกระบวนการซ่อมแซมกระดูกที่ยุบตัว ข้อห้า รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมและวิตามินดี เพื่อเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง ข้อหก หลีกเลี่ยงการยกของหนักค่ะ ข้อเจ็ด รับประทานยารักษาโรคกระดูกพรุนตามแผนการรักษาของแพทย์อย่างต่อเนื่องค่ะ ข้อแปด มาตรวจตามนัดเพื่อรับการรักษาอย่างต่อเนื่องค่ะ
หากท่านสงสัยว่าท่านมีความเสี่ยงเกี่ยวกับภาวะกระดูกสันหลังยุบจากโรคกระดูกพรุน ท่านสามารถมารับการตรวจรักษาได้ที่ศูนย์โรคกระดูกและข้อของโรงพยาบาล Lerdsin ค่ะ